โรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน ฆาตกรเงียบที่คร่าชีวิตโดยไม่มีสัญญาณเตือน รู้ทันก่อนสายเกินไป แม้ผู้ป่วยจะเคยผ่านการรักษาอย่างจริงจังมาแล้วในอดีตก็ตาม โดยข้อมูลจากสถาบันโรคทรวงอกกรมการแพทย์ ระบุว่าคนไทยเสียชีวิตจากโรคหัวใจเฉลี่ยปีละ 20,000 ราย คิดเป็น 2 รายต่อชั่วโมง ขณะที่องค์การอนามัยโลกระบุว่าโรคหัวใจและหลอดเลือดคือสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของโลก และในประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคหัวใจเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเฉลี่ยปีละ 4-5 แสนราย ทั้งนี้สถาบันหัวใจโรงพยาบาลพระราม 9 พร้อมรองรับผู้ป่วยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ด้วยทีมแพทย์เฉพาะทางด้านโรคหัวใจและหลอดเลือดที่มีประสบการณ์สูง พร้อมเครื่องมือแพทย์และเทคโนโลยีการแพทย์ที่ทันสมัย ครอบคลุมตั้งแต่การตรวจวินิจฉัยขั้นต้น การรักษาแบบเฉียบพลัน การดูแลหลังการรักษา รวมถึงโปรแกรมฟื้นฟูหัวใจอย่างครบวงจร โดยมาตรฐานการดูแลที่เทียบเท่ากับระดับสากล อีกทั้งยังมีบริการล่ามและระบบประสานงานสำหรับผู้ป่วยต่างชาติ เพื่ออำนวยความสะดวกตลอดระยะเวลาการรักษา โรงพยาบาลพระราม 9 จึงถือเป็นหนึ่งในศูนย์การแพทย์หัวใจที่พร้อมดูแลชีวิตผู้ป่วยอย่างมั่นใจ ภายใต้แนวคิด Healthcare You Can Trust เรื่องสุขภาพไว้ใจเรา
ครับ ตอนนี้เนี่ยโรคหัวใจหรือว่าโรคหัวใจกำเริบหรือว่าอัตราการตายจากโรคหัวใจเนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่าสูงมาก ถ้าเราดูในภาวะทั่วโลกเนี่ย จะมีอัตราการตายเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง สำหรับในเมืองไทยปัจจุบันเนี่ยอัตราการตายจากโรคหัวใจเนี่ยเป็นอันดับ2รองจากโรคมะเร็ง ซึ่งโรคมะเร็งนี่ก็จะรวบรวมจากคนที่เป็นมะเร็งในทุกอวัยวะนะครับ อัตราการตายจากโรคหัวใจเนี่ยก็เป็น 12% ซึ่งถือว่าสูงมาก อัตราการตายเนี่ยจะเฉลี่ยประมาณสัก2รายต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็ เยอะมากๆ คราวนี้ ในคนไข้ใหม่ที่เป็นโรคหัวใจต่อปีเนี่ย ก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ในปีล่าสุดเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาถึงประมาณสัก 400,000 ถึง 500,000 รายต่อปี ก็นับว่าสูงมากๆนะครับ ถ้าเราไม่ดูแลรักษาป้องกันปล่อยไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยเราก็จะมีคนไข้โรคหัวใจเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ
จากสถานการณ์ตอนนี้ที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆของจำนวนผู้ป่วย ทางโรงพยาบาลพระรามเก้ามีการเตรียมความพร้อมหรือว่าการรองรับในการดูแลรักษาโรคหัวใจตอนนี้ยังไงบ้างคะ
ในแง่การดูแลรักษาเนี่ย เราก็เพิ่มจำนวนแพทย์ของเราเนี่ยขึ้นมามาก จากแต่เดิมเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ราย ปัจจุบันนี้ก็มีแพทย์ทั้งหมดเนี่ย30 กว่าท่านนะครับ ซึ่งก็พร้อมให้การดูแลรักษาคนไข้โรคหัวใจเนี่ยตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ในโรงพยาบาลเนี่ยเราจะมีแพทย์หัวใจเนี่ย มีความพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่ามาเวลาไหน นะก็จะสามารถที่จะพบแพทย์โรคหัวใจของเราได้ ครับผม
ในส่วนของเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมนะตอนนี้ที่ทางโรงพยาบาลพระรามเก้านำมาใช้ในการรักษามีอะไรยังไงบ้างคะ
นวัตกรรมเนี่ยจริงๆแล้วมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมากๆนะครับนะ ในปัจจุบันเนี่ยในแง่ของตัวหลอดเลือดเนี่ย เรียกว่าก็มาถึงจุดใกล้ๆกันในแต่ละโรงพยาบาลที่สามารถที่จะขยายหลอดเลือดต่างๆได้นะครับของเราเองเนี่ยเราเน้นที่เราจะ ขยายหลอดเลือดที่ตันแล้วนะครับคือหลอดเลือดเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาตีบมานานจนตันโดยที่คนไข้เองอาจจะไม่ทราบบ้างหรือว่าทราบแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะ มีการเจาะทะลวงหลอดเลือดที่ตันเนี่ยให้เปิดออกนะครับซึ่งก็ทำได้ไม่ยากนัก นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็มีการทำเขาเรียกว่าทาวีนะครับก็คือการเปลี่ยนลิ้นหัวใจ aortic valve นะครับผ่านทางสายสวน ซึ่งทำได้ง่ายแล้วก็ทำให้คนไข้อยู่โรงพยาบาลแค่ 3-4 วัน แทนที่จะต้องผ่าตัดใหญ่อยู่โรงพยาบาล 7-10 วัน ก็เป็นอะไรที่ในผู้สูงอายุผู้ป่วยเปราะบางสามารถที่จะทำได้ง่ายแล้วก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ
เรามีการ ดูแลผู้ป่วยยังไงบ้างคะหลังจากที่เข้ารับการรักษาแล้วจากทางโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือในแง่ไหนครับคือเข้ามา
หมายถึงว่าแบบเรามีการ recheck ไหมติดตามผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ จริงๆแล้ว เรามีการติดตามใกล้ชิดมากๆเลยนะครับนะ โดยส่วนใหญ่แล้วคุณหมอเราเองเนี่ยเวลาดูคนไข้แล้วเนี่ยก็จะมี list คนไข้เนี่ยอยู่ในมืออยู่แล้วที่จะคอยเช็คว่าคนไข้เนี่ยมาตามนัดเราไหมตรงไหมนะครับหลังจากออกจากโรงพยาบาลเนี่ย ก็จะมีทางวอร์ดนะครับก็เรียกทางวอร์ดทางหอผู้ป่วยเนี่ยก็จะโทรไปติดตามว่าเป็นยังไงบ้างกลับบ้านไปแล้วมีอาการอะไรผิดปกติ เราจะมีเบอร์ฮอตไลน์อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าเบอร์ 02202 9889 นี่แหละที่คนไข้สามารถที่จะแจ้งอะไรต่างๆเข้ามาแล้วก็มีพยาบาลโดยตรงที่จะติดตามดูแลคนไข้อยู่ตลอด ในกรณีที่คนไข้ถึงนัดแล้วเราก็จะมีการโทรแจ้งนะครับในกรณีที่คนไข้มาไม่ได้หรือว่าสูญหายไปเราก็จะมีการติดตามอยู่ตลอดเวลาและแจ้งให้แพทย์เจ้าของไข้ทราบอยู่ตลอด ครับ
คุณหมอมีอาการเบื้องต้นไหมคะสำหรับ คุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่แล้วอยากจะสังเกตตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันเข้าข่ายที่จะเป็นโรคนี้หรือยังเนี่ยค่ะ
ครับ ในกรณีที่เกรงว่าจะมีโรคหัวใจเกิดขึ้นเนี่ยก็มีอาการง่ายๆที่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ เช่น 1. มีอาการเหนื่อยง่าย ปกติออกกำลังกายขนาดนี้ไม่เหนื่อย แต่ตอนนี้ออกเหมือนเดิมกับเหนื่อย อันนี้ถือว่าเป็นความผิดปกติ มีอาการจุกแน่นหน้าอก เหมือนมีอะไรกดทับ อาการเหล่านี้ก็จะเป็นอาการของโรคหัวใจ อาจจะมีอาการจุกแน่นเจ็บหน้าอก ล้าวไปกราม ล้าวไปแขน พวกนี้ก็ส่อถึงการเกิดโรคหัวใจ มีอาการหัวใจเต้นเร็วเต้นพลิ้วผิดปกติ เมื่อเกิดอาการเหล่านี้เนี่ยอย่านิ่งนอนใจนะครับ ควรจะรีบไปโรงพยาบาล ปรึกษาแพทย์ที่ดูแลอยู่ประจำครับ
คุณหมอมีเทคนิคในการปฏิบัติตัวไหมคะสำหรับคนที่แบบว่าจะต้องใช้ชีวิตยังไงให้มันห่างไกลจากโรคนี้อย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์พรพิชยาตอบบ้าง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ก่อนอย่างแรกเลยก็ขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะว่าเมื่อกี้ที่ถามว่าทางโรงพยาบาลมีความพร้อมในการ
อืม
ยังไงในการดูแลคนไข้โรคหัวใจที่เป็นมากขึ้น เยอะขนาดนี้นะอาจารย์คือจริงๆแล้วบอกก่อนว่าโรงพยาบาลเราเนี่ยสามารถดูแลโรคหัวใจได้ตั้งแต่ระยะ แค่มีความเสี่ยงก็คือไม่มีอาการก็คือการตรวจคัดกรองที่เข้าแพ็กเกจนะคะแค่หนึ่งตั้งแต่ระยะมีความเสี่ยง2ระยะเกิดโรค และเกิดโรคเช่นหลอดเลือดหัวใจอุดตันเราสามารถรักษาโดยการเปิดหลอดเลือดเป็นโรคลิ้นหัวใจเราสามารถผ่าตัดอันนี้ยกตัวอย่าง3ระยะตั้งแต่เป็นซับซ้อนนะหรือมีภาวะแทรกซ้อนของโรคแล้วก็4ก็คือดูภาวะหลังจากที่จะต้องดูแลกันต่อเนื่องเช่นกายภาพหรือติดตามการรักษา ให้ฟื้นฟูได้มากที่สุดอันนี้ก็คือสามารถดูได้ทุกระยะตั้งแต่ยังไม่มีโรคจนเกิดโรคเกิดความซับซ้อนเกิดภาวะแทรกซ้อนเราสามารถดูได้ทุกระยะด้วยทีมที่พร้อมแล้วก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยตลอดเวลาค่ะ
ครับ ครับ
ส่วนถามว่าทำยังไงให้ห่างไกลด้วยความที่เรา ทราบความเสี่ยงเมื่อกี้นี้อยู่แล้วว่ามีอะไรบ้างเราก็จะหนึ่งก็คือวิธีง่ายๆก็คือ ไม่ทำตัวเองให้อยู่ในภาวะเสี่ยงนั้นเช่นไม่สูบบุหรี่นะคะ ออกกำลังกายลดภาวะเครียดถ้าอ้วนลดน้ำหนักนะแต่ถ้าเกิดโรคแล้วแนะนำให้ติดตามการรักษาให้สม่ำเสมอเช่นคุมความดันคุมไขมันนะคะถ้าเป็นโรคไตก็ต้องรักษาเรื่องไตมีโรคหลอดเลือดรักษาโรคหลอดเลือดนะคะก็คือง่ายๆแค่นี้แล้วก็ให้จำว่าบางอย่างไม่ต้องรอให้เกิดอาการถึงมาโรงพยาบาลแค่รู้สึกว่ามีความผิดปกติเล็กๆน้อยๆสามารถปรึกษาได้ตลอด เวลาค่ะ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร